ผมพูดถึง Reels นะครับเอาแบบที่มัน ฉูดฉาดหน่อยเนาะนะครับที่มาในกระแสอยู่นะครับ เป็นแพลตฟอร์มจากทาง Facebook ที่ไม่ยอมแพ้แพลตฟอร์มใดเลย คำว่าไม่ยอมแพ้คืออะไรครับโดยปกติตัว Facebook มันก็จะมีโพสต์ถูกไหมนะโพสต์รูปภาพโพสต์คลิปวิดีโอต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับพอ TikTok เข้ามาจะเป็นลักษณะของที่เป็นวิดีโอโดยเฉพาะนะครับ Facebook ก็เปิดขึ้นมาครับตัวหนึ่งนะก่อนที่จะมาเป็นตัว Reels ก็คือ Facebook Watch นะครับก็คือดูรูปวิดีโออะไรต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นแพลตฟอร์มแบบเดิมๆนะครับแบบเดิมๆนะครับจนเมื่อตัว TikTok เข้ามาเติบโตมากขึ้นนะครับผู้คนในทั่วโลกมันก็มีจำกัดใช่ไหมการแข่งขันลักษณะของที่เป็นตัวโซเชียลเขาแข่งขันการดึงดูดสายตาของ กลุ่มเป้าหมายหรือผู้คน เพราะฉะนั้นคนไปอยู่ในไหนหมดครับ TikTok หมดจะทำยังไงให้ดึงคนกลับมา ก็เปิด Reels นะ Reels ได้ปีกว่าๆแล้วนะครับ Reels สร้างรายได้ได้ เบื้องต้น2รูปแบบเอาแบบง่ายๆนะครับเอาแบบเข้าใจง่ายๆหนึ่งนะกรณีที่เรามีคลิปวิดีโอ ที่เป็นร้านค้าแนะนำอาหารสินค้าบริการของเราคนเห็นเราใส่เบอร์เข้าไป เกิดการทักมาที่ร้านมาซื้อได้ไหมได้นะครับอันนี้ก็คือเกิดการซื้อขายโดยตรงนะครับและอีกรูปแบบหนึ่งผมให้ท่านคิดไว้เลยนะถ้าท่านทำคลิป แล้วมีคนดูเยอะๆคลิปเหล่านี้มันจะเจเนเรตรายได้ตัวมันเอง ได้เลย ไม่ต้องมีเกิดการซื้อขาย Reels จ่ายค่าเราทำคลิปวิดีโอให้คนดู จ่ายค่าคลิปวิดีโอที่เราทำให้คนของเขาดู เหมือน YouTube ครับเหมือน YouTube นี่มันเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการที่ดึงลูกค้าจากตัว TikTok เพราะอะไรครับคนที่เป็น Content Creator ถ้าทำคลิปใน TikTok รายได้คุณ ยังไม่ได้รูปแบบนี้นะครับยังไม่ได้รูปแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ Reels ก็กระแสแรง นะครับ Reels ก็กระแสแรงถ้าเรามีคลิปวิดีโอ1คลิปวิดีโอไปลงใน TikTok มาลงใน Reels นะครับ โอกาสสร้างผมเอาแค่ในมุมของการมาซื้อขายก่อนนะส่วนที่เหลือเป็นการเติมเต็มหรือเป็นการสร้างรายได้เพิ่ม และผมเองก็แนะนำเพราะไหนๆเราทำคลิปอยู่แล้วอะถ้ามีรายได้อย่างอื่นเพิ่มดีไหมดีเนาะ